MyCloud เรานะคะก็คือเป็น MyCloud Fulfillment ก็คือเป็นบริการคลังสินค้าออนไลน์ก็คือเริ่มก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบห้า ค่ะ เริ่มจากที่ทาง ซี อี โอ หรือคุณนิธิอะค่ะ คือขายสินค้าออนไลน์อยู่แล้วอะค่ะ ขายจิวเวลรี่ แล้วพบ pain point หรือปัญหามาพอเริ่มขายดี ขายได้เยอะขึ้น ออเดอร์ก็มากขึ้น ก็เลยมีเรื่องของการจัดการออเดอร์ที่ยังเป็นปัญหามันยุ่งยากเงี้ยค่ะทำให้ขายของได้ไม่สะดวกสบาย แล้วก็ ประกอบด้วย background business อะค่ะ ตัวบ้านเขาเองทำธุรกิจเกี่ยวกับคลังสินค้าออนไลน์คลังสินค้าอยู่แล้ว ก็เลยเอามาทำตัว fulfillment คือให้บริการเก็บสินค้า แพ็คสินค้า แล้วก็จัดส่งสินค้าให้กับตอนแรกก็คือเริ่มแรกก็คือทำให้กับเพื่อนๆก่อน ยังไม่ได้แบบเอามาขายจริง แต่พอประสบความสำเร็จระบบใช้งานได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันสามารถแก้ไขปัญหาให้กับ เอส เอ็ม อี ได้ ก็เลยเกิดตัว MyCloud Fulfillment ขึ้นมาค่ะ จุดเด่นของ MyCloud เลยจริงๆนะคะ ตัวคลังสินค้า MyCloud Fulfillment คือไม่อยากให้มองว่าเราเป็นคลังที่ให้บริการเก็บของอย่างเดียวค่ะ เราอยากมองว่าเราเป็นตัวหนึ่งที่มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนหรือผลักดันตัว เอส เอ็ม อี ให้ไปต่อได้หรือ go on ได้เติบโตได้อะค่ะ คือจุดเด่นหลักเลยคือเราค่อนข้างยืดหยุ่นนะคะ customize ได้มาก แล้วก็เอ่อ sustainable growth ไปด้วยกันกับตัวธุรกิจของลูกค้าด้วยให้คำปรึกษาด้วย แล้วก็ค่อนข้างตามใจค่ะ ไม่ว่าเออลูกค้าจะเป็นไซส์เล็ก หรือไซส์ใหญ่ หรือไซส์ corporate ไซส์ระดับเอ่อ global brand เงี้ยค่ะ ก็มาใช้บริการเรา เราก็ยินดีให้คำปรึกษาและออกแบบโซลูชันที่พิเศษเพื่อคุณได้เช่นกันค่ะ อย่างของ MyCloud อะค่ะ เราเป็นธุรกิจด้านโลจิสติกนะคะ ให้บริการคลังสินค้าออนไลน์ แล้วก็ ลูกค้าที่จะมาใช้บริการของเราอะค่ะ ก็คือเป็นเจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของสินค้าค่ะ ขายสินค้าออนไลน์อยู่แล้ว หรือขายออฟไลน์ ขายของหลายช่องทางก็มาใช้บริการเราได้ หรือคนที่ทำธุรกิจอยากจะนำสินค้าไปส่งให้ลูกค้าปลายทาง ส่งไปให้พวก redeem point ต่างๆ หรือส่งของ souvenir ส่ง gift อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปให้ก็สามารถใช้บริการเราได้เช่นกันค่ะ อันนี้ยกเป็นเคสตัวอย่างก็ได้ค่ะ คือว่าอย่างลูกค้าเราอะค่ะที่มาใช้บริการนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอส เอ็ม อี ไทยนะคะ ก็คือ size business เนี่ยค่ะ ก็คือเริ่มต้นที่ยังแบบเล็กๆ ไม่ได้รายใหญ่มาก ก็คือยอดยังไม่ถึง ห้าร้อย ล้านอะไรเงี้ยค่ะ ต่อปี ก็ใช้บริการเราเริ่มแรกอะค่ะ ก็คืออย่างเคสตัวอย่างลูกค้าเราที่ใช้บริการจะไปพวกอาหารเสริมนะคะ เจ้าหนึ่งก็เป็นแบรนด์ไทยเงี้ยค่ะ เริ่มแรกเลยรายได้ต่อปีเขายังไม่ถึง ห้าสิบ ล้านเลย แล้วก็แต่ก่อนยังไม่มี Lazada Shopee เลยด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาใช้บริการเราเพราะว่าเขาติดปัญหาเรื่องหลังบ้านจริงๆ ก็ให้เราใช้ ให้เราช่วยในการเก็บแพ็คส่งให้นะคะ แล้วเขาก็เติบโตขึ้นใช้มาระยะหนึ่งประมาณน่าจะ ห้าหก ปีได้ค่ะ เริ่มก่อตั้งพร้อมกัน ก็ใช้มาระยะระยะหนึ่งเขาก็รายได้เพิ่มขึ้นเกือบ ห้าร้อย ล้าน ตอนนี้เข้า ไอ พี โอ เพราะว่าลูกค้ามีเวลาไปโฟกัสกับการทำแบรนด์มากขึ้น ทำช่องทางการขายมากขึ้น สร้าง experience มากขึ้น ทำ advertising ได้มากขึ้น ส่วนเรื่องหลังบ้านก็คือเราจัดการให้หมดเลย ไม่ว่าจะส่งของเข้า Modern Trade เข้าห้าง เข้า ดี ซี หรือว่าส่งเข้า Lazada Shopee ส่งให้ลูกค้าปลายทาง ส่งเข้าตัวแทนจำหน่าย เราก็ทำให้หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำให้เขามีเวลาไปโฟกัสในสิ่งที่เขาถนัดมากขึ้น เขาก็เลยเติบโตมากขึ้นค่ะ ตอนนี้เรามีคลังสินค้าอยู่ประมาณสี่ สี่ สี่หลังนะคะ สี่แห่งนะคะ ในปีนี้ก็คืออย่าง ห้า ปีข้างหน้าที่แผนที่เราวางกันไว้ก็คือจะมีคลังสินค้าเพิ่มขึ้นน่าจะประมาณ สามสิบ คลังนะคะใน Southeast Asia นะคะ โดยเราจะไปหน้าปีหน้าน่าจะไปที่เวียดนามก่อนนะคะ เพื่อขยายฐานในส่วนของลูกค้าในด้าน Southeast Asia ก่อน พอตรงนี้แข็งแรงมากขึ้นเราก็ค่อย global ระดับ international ค่ะ อยากจะแนะนำเลยค่ะ คนที่เป็นผู้ประกอบการหรือ เอส เอ็ม อี อะค่ะ ที่ยังติดชะงักตัวเองหรืออยากจะไปต่อแต่ยังติดเรื่องอื่นๆ เรื่องแบบภาษีเลย เรื่องคลังสินค้าเอ่ย เรื่องบัญชีเอ่ย หรือว่าเรื่อง อี อาร์ พี เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าควรจะเข้ามา go ในส่วนของดิจิทัลหรือออนไลน์ได้แล้วอะค่ะ เพราะว่าอย่างโควิดนะคะที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นตัวเร่งอย่างหนึ่งที่ทำให้เราทุกอย่างต้องออนไลน์ ห้างมันปิดแล้ว หรือว่าทุกอย่างล็อกดาวน์เนี่ยค่ะ คนจะต้องใส่แมสทุกอย่างต้อง social distancing เนี่ยค่ะ เป็นการที่ดีมากถ้าเกิดว่าทุกอย่างมัน go ออนไลน์ได้ แล้วสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายทุกอย่างเห็นบน dashboard seamless บนระบบหมด อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้คุณตัดสินใจได้ว่าเออจะไปในทิศทางไหนและปรับตัวยังไง เพราะเราจะติดปัญหากันตรงที่ เอส เอ็ม อี ไทยมันปรับตัวได้ยาก มันเลยทำให้ไปต่อไม่ได้ แล้วก็จะแพ้ต่างชาติได้เนี่ยค่ะ